พี่ครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผม น่าจะเล่นหุ้นนะ เพราะคนเล่นหุ้นแล้วรวย แล้วเราเกิดความโลภและความอยากรวยง่าย ๆ ให้เราเข้ามาศึกษาให้ความโลภและความอยากรวย ดึงเราเข้ามาศึกษาเพื่อเรียนหุ้นโอเคไหม แต่เมื่อเข้าเรียนหุ้นไปแล้วนะครับ เวลาเราจะเล่นหุ้น เราอย่าเล่นหุ้นด้วยความโลภแล้วอยากรวย จงเล่นหุ้นด้วยปัจจัยจริงในการวิเคราะห์ เพราะถ้าเราวิเคราะห์ได้ตามปัจจัยจริง เราจะได้เงิน เราจะรวยแล้วความโลภเราจะสำเร็จ ดังนั้นปัจจัยของความโลภและความรวย มันเป็นแค่ตัวดึงดูดให้เรามารู้จักว่าเล่นหุ้นยังไงเท่านั้น แต่ถ้าเราจะเล่นหุ้นให้ได้เงิน ดังนั้นอย่าเล่นหุ้นด้วยความโลภและความอยากรวย แต่ตรงเล่นด้วยสติในการวิเคราะห์ และสติที่วิเคราะห์ได้ดีนั้น มันจะทำให้เรารวย ความโลภที่อยากรวยก็กลายเป็นเมื่อเรารวยแล้ว ความโลภก็เกิดอะไรรู้ไหมสำเร็จขึ้นมา แสดงว่าเราเล่นหุ้นด้วยความสำเร็จ แล้วรวยขึ้น แต่เมาทุกวันนี้เมายังไม่รู้ตัว เมาหรือผู้ค้ารายย่อยต่างๆ ในการเล่นหุ้นรายย่อยต่างๆ เล่นหุ้นด้วยความโลภเพื่ออยากรวย แต่สุดท้ายนะครับ เอาความซวย จากตลาดหุ้นเป็นหนี้เสียติดดอยหมุนเงินไม่ทันชีวิตเครียดฆ่าตัวตายหรือเวลาหุ้นตกมากๆ ก็ซวยหนักกว่าเก่าอีกเห็นไหม ดังนั้นนะครับ จงใช้ความโลภและความรวยทำให้เรามีไฟที่อยากจะศึกษาหุ้น แต่เมื่อเล่นหุ้น แค่อย่าเล่นด้วยความโลภและอยากรวย แต่จงเล่นหุ้นด้วยบทวิเคราะห์ของความจริงที่มองหุ้นให้ออกว่าเขากำลังทำอะไรกับหุ้นตัวนี้ อ่านให้ได้แล้วเข้าตามจังหวะเขาให้เป็น แล้วสุดท้ายเราจะสำเร็จในได้กำไรอย่างง่ายๆ แล้วก็รวยขึ้นมากลายเป็นความโลภก็กลายเป็นความสำเร็จ แสดงว่าเมื่อรวยแล้วอะไรก็ง่าย ฟังไว้ก่อนนะ ความโลภมันได้แค่คาดหวังที่จะรวย แต่เมื่อเราได้เงินแล้วรวยแล้วนะครับ มันเป็นความสำเร็จแล้วในความโลภสำคัญกว่า ดังนั้นสติเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ออกว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ดังนั้นอย่าเล่นด้วยหู ดังนั้นคนที่จะเล่นหุ้นและสำเร็จนะครับ เขาจะไม่ถามหรอกว่าซื้อหุ้นตัวนี้ดีไหม หุ้นตัวนี้ดีไหม ถ้าใครยังพูดอย่างนี้แล้วยังถามพี่อย่างนี้นะ แสดงว่าเขายังเล่นหุ้นไม่เป็น เขาแค่คีย์ข้อมูลในการสั่งซื้อเป็น แต่เขายังเล่นหุ้นไม่เป็น เพราะเขายังคิดเองไม่ได้ว่า หุ้นตัวนี้ดีไหมถ้าซื้อ เห็นไหม ฟังไว้ก่อนนะ คนเรียนจากโชคไม่ โชคจะสรุปเป็น pattern ให้เป็นหัวข้อสำคัญเลยว่า หุ้นตัวนี้เป็น uptrend ไหม รูปทรงกราฟอยู่ในแบบใด มีเจ้าเข้าแล้วหรือยังเจ้าดูจาก bid offer ดูจาก volume ตลาดนิยมไหม เป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องหรือไม่ ก่อนที่มันจะทำขึ้นน่ะ แรงเทขายมันเบาแล้วหรือยังจากตลาดเพราะแรงเทขายที่เบานะครับมันแปลว่าเวลาเขาลากขึ้นราคาขึ้นนะครับไม่มีใครเทของยัดใส่มือเจ้า ให้สะดุดเห็นไหมโชคจะสอนทุกอย่างให้ละเอียดดังนั้นนะครับถึงได้บอกไงว่า พี่จะต้องได้กำไรให้ได้เพราะโชครับประกันทุกการสอนและพี่ทุกคนด้วยอันนี้บอกไว้ก่อน เห็นไหมครับความโลภและความอยากรวยทำไมล่ะเห็นไหม คนที่อยากเข้ามาเรียนหุ้นศึกษาหุ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะได้ยินเขาว่าเขาคือใครก็ไม่รู้นะครับ ได้เห็นเขาโพสต์ อวดรวยได้เงินได้อะไรครับแคปหน้าพอร์ตเองขึ้นมาว่าขายแล้วได้กำไรมีเขียวบวกกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหม คนเล่นหุ้นแล้วรวยได้เงินง่าย แต่แท้จริงแล้วฟังข้อนี้ไว้เลยนะครับแต่แท้จริงแล้วคนที่สำเร็จจากการเล่นหุ้นทุกคนต่างถึงแล้วซึ่งความพร้อมที่สำคัญอันได้แก่ เวลาความรู้เงินทุนความใส่ใจร่างกายและจิตใจแสดงว่าเขามีเวลาที่จะให้กับมัน นึกออกใช่ไหมครับเขามีความรู้ที่มากพอที่จะอ่านเกมออกได้ว่าหุ้นตัวนี้ทำขึ้นจริงหรือทำหลอก สะบัดเม่า หรือแกล้งลาพาเม่าขึ้นดอยพวกนี้มันต้องมีความรู้และความรู้ตรงนี้มันไม่ยากมันเป็นความรู้พื้นฐานที่โชคจะต้องตีแผ่และสอนให้พี่ละเอียดอยู่แล้วดังนั้นนะครับตรงนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะสุดท้ายนะเวลาพี่เรียนจบจากโชคพี่จะต้องเป็นนักเล่นหุ้นที่เก่งแค่นั้นเองเก่งแค่ไหนไม่รู้พี่เล่นแล้วได้กำไรจบ โอเคไหมครับตรงนี้ กำลังจะบอกพี่ว่าอะไรรู้ไหม จุดยืนในการเล่นหุ้นนะครับ ที่โชคจะต้องเน้นมากๆเลยนะ ทุกคนไม่ได้ประเมินตัวเอง ถ้าเราเห็นข้อต่อไปข้อนี้ เวลาที่คุณมีให้กับการเล่นหุ้นจะเป็นตัวกำหนดถึงรูปแบบวิธีและแนวทางการศึกษาหุ้น เพราะหุ้นแต่ละตัวในตลาดจะมีวัฏจักรการขึ้นลงของราคาหุ้น ในระยะเวลาจบรอบสั้นยาวที่แตกต่างกันจึงทำให้เราต้องเฝ้าดูเพื่อวิเคราะห์และตัดสินใจเท่าทันตามจังหวะที่เป็นต่อที่สุดเท่านั้น กำลังจะบอกว่าอะไรรู้ไหม พี่รู้ไหมครับหลายคนที่มาเรียนกับโชคหลายคนที่มาปรึกษาโชคที่เล่นหุ้นทุกคนเคยไปเรียนคอร์สลงเรียนคอร์สสอนหุ้นต่างๆกับที่อื่นๆมาแล้วเยอะมาก แต่ทำไมเขายังเล่นเสีย เคยคิดบ้างไหม เขายังไม่รู้ถึงต้นเหตุเขายังไม่รู้แก่นของมันว่าที่มันเสียเขาไปโหยหาในเรื่องเทคนิคเขาไปโหยหาในเรื่องการวิเคราะห์เขาไปโหยหาในเรื่องการเล่นหุ้นอะไรก็สารพัดแต่ทำไมเรียนจบออกมาแล้วก็ยังเล่นเสียยังไม่เข้าใจเพราะสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เข้าใจตัวเองคืออะไรรู้ไหม เวลา หุ้นบางตัวซื้อแล้วไม่ต้องเฝ้าคือไม่ต้องให้เวลากับมันก็ได้มันเป็นแนวทางการเล่นบางประเภท หุ้นบางตัวซื้อแล้วก็ต้องเข้ามาตรวจเช็คเกือบทุกวัน หุ้นบางตัวต้องนั่งเฝ้าทุกวินาที แสดงว่าเวลาเป็นตัวกำหนดให้เราอะไรรู้ไหม เวลาในความพร้อมของเราสมมุติถ้าเราทำงานประจำเราไม่มีเวลาในการที่จะดูหุ้นหรือเฝ้าหุ้นได้เราก็ต้องอะไรรู้ไหมครับมีรูปแบบในการศึกษาหุ้นหรือเล่นหุ้นที่ไม่ต้องใช้เวลาในการเฝ้าหุ้นไง แสดงว่าเวลาที่พี่มีอะไรรู้ไหมเวลาที่พี่มีต่อการนั่งเล่นหุ้นหรือให้กับหุ้นที่พี่จะเล่น มันเป็นตัวกำหนดแนวทางการศึกษาว่าพี่ควรจะเล่นหุ้นด้วยหลักการใดแนวทางใดเล่นสาย VI เล่นสายรอบกลางหรือเล่นรอบสั้นก็เป็น Day Trade ดังนั้นนะครับสุดท้ายนะครับจะเล่น VI ถือยาวเน้นปันผลหรือจะเล่นรอบกลางเล่นรอบเจ้าเข้า เดือน2เดือน3เดือนรู้เรื่องหรือจะเล่น Day Trade 5นาที10นาทีครึ่งชั่วโมงรู้เรื่อง สุดท้ายนะครับพี่จะเลือกเรียนนะครับสาย VI สาย Run Trend หรือว่าสาย Day Trade มันไม่สำคัญ มันสำคัญที่พี่ว่าแต่ละสายที่พี่เลือกเรียนนั้นน่ะมันต้องการเวลาที่พี่ให้กับมันต่างกันถ้าพี่เลือกเรียน Day Trade แต่ตัวพี่ไม่มีเวลาให้ เรียน Day Trade ไปก็ไม่สามารถเล่นหุ้นได้ก็มีแต่เสียเพราะพี่ซื้อแล้วพี่ก็ไม่สามารถเฝ้าได้นะ ดังนั้นเวลาที่พี่มีให้ต่อหุ้นแต่ละตัว ในแต่ละการเล่นหุ้นของพี่ในตอนเริ่มต้นน่ะมันเป็นตัวกำหนดถึงแนวทางการศึกษาแรกที่พี่จะต้องศึกษา ดังนั้นแนวทางการศึกษาถูกกำหนดไว้ว่าเวลาที่เราจะเล่นหุ้นที่พี่ให้กับการเล่นหุ้นนั้นน่ะ มันกำหนดถึงแนวทางการศึกษาไว้ว่าพี่ควรศึกษาหุ้นในรูปแบบใดแนวใด VI รอบสั้นหรือรอบกลางเข้าใจยัง ดังคำที่ว่าเวลาที่คุณมีให้กับการเล่นหุ้นจะเป็นตัวกำหนดถึงรูปแบบวิธีและแนวทางการศึกษาหุ้นเข้าใจข้อนี้นะเดี๋ยวจะสรุปให้เห็นว่าเวลาเวลาเวลามันจะมี3เวลาที่เป็นกำหนดชะตาชีวิตของผู้เล่นหุ้น มันจะมี3เวลาย้ำนะมันจะมี3เวลาที่เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของผู้เล่นหุ้นทุกคน ที่ไม่มีใครมองแต่มันเป็นความจริงที่เราต้องมองแสดงว่านี่ต่างหากคือแก่นแท้ที่อะไรรู้ไหมไม่ว่าคุณจะไปเรียนหุ้นที่ไหนก็แล้วแต่แต่สุดท้ายนะคุณลืมประเมินเวลาของคุณว่าคุณจะเลือกศึกษาและเล่นหุ้นในแนวทางใดเพราะสุดท้ายฟังไว้ใหม่นะ หุ้นแต่ละตัวต้องการเวลาในการเฝ้าและดูแลกับมันต่างกันนะ หุ้นแต่ละตัวต้องการเวลาในการเฝ้าและดูแลกับมันหรือเล่นกับมันต่างกันดังนั้นพี่เรียนหุ้น ในแนวทางประเภทที่ว่ารอบกลางแต่พี่ไปเสือกซื้อหุ้นตัวนั้นที่มันเป็นหุ้น swing trade หรือเป็นหุ้นปั่นหุ้นวิ่ง พี่เจ๊งหมดตัวเลยนะ แสดงว่าการศึกษาในแนวทางใดนะครับเราก็ต้องมองหุ้นในแนวทางนั้นออกว่าหุ้นกึ่ง VI หรือหุ้น VI อ่ะ ที่เราถือยาวอ่ะมันเป็นกลุ่มไหนของตลาด มันมีหุ้นตัวใดบ้างในกลุ่มนี้ หุ้นรอบกลาง เราเรียกว่ารอบเจ้าเข้าเนี่ยมันมีหุ้นมันเป็นหุ้นในกลุ่มไหนแล้วมีตัวใดบ้างแต่หุ้นที่เป็นหุ้นปั่นหุ้น swing trade อะไรก็แล้วแต่ที่มันขึ้นลงวันๆหนึ่งนะครับ 20-30% อย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยเราก็ต้องมองหุ้นมันอยู่ในกลุ่มไหน หุ้นใหม่กลุ่มเล็กเราก็ต้องมองให้ออกดังนั้นเราเล่น VI แต่เสือกไปถือหุ้นปั่น เจ๊งหมดนะครับ ดังนั้นกำลังจะบอกว่าสุดท้ายเวลาที่เรามีให้กับหุ้นจะเป็นตัวกำหนดแนวทางการศึกษาในการเล่นหุ้นของตัวเราเอง นึกออกใช่ไหมครับเพราะหุ้นแต่ละตัวต้องการเวลาในการเฝ้าศึกษาวิเคราะห์และเข้าซื้อและขายออก ในเวลาที่ต่างกันต้องเข้าใจข้อนี้เลยนะ วันนี้จะสรุปในเรื่องว่า3เวลา 3เวลาสำคัญหรือหลักแห่งเวลาทั้ง3ที่เป็นตัวกำหนดชะตากรรมของผู้เล่นหุ้นว่าจะได้หรือเสียข้อนี้สำคัญมาก อันเนี้ยต้องเข้าใจแล้วนะแท้จริงแล้วนะครับเวลาที่พี่กำลังจะเรียนหุ้น ว่าศึกษาแนวทางใดพี่ต้องย้อนกลับไปถามตัวเองก่อนว่าถ้าฉันจะเล่นหุ้นฉันมีเวลาให้กับการเล่นหุ้นได้ช่วงเวลาใด ไอ้ช่วงเวลาที่มีตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นตัวกำหนดกรอบเองเลยและขั้นต้นเลยว่าพี่ควรศึกษาหุ้นในแนวทางใดเล่นหุ้นประเภท VI เล่นรอบกลางหรือเล่นรอบสั้นเข้าใจอย่างอย่าให้ใครแนะนำว่าอย่างพี่อ่ะ ต้องเล่น VI เท่านั้นอย่าไปเชื่อเขา อย่างพี่อ่ะต้องเล่นรอบกลางอย่างพี่ต้องเล่นหุ้น day trade นะ ฟังไว้ใหม่ เศรษฐีหุ้นนะครับที่เป็นเศรษฐีหุ้นนะ ฟังไว้เลยนะคนที่เป็นเศรษฐีหุ้นอภิมหาเศรษฐีหุ้นอย่างพวกดร.นิเวศหรืออะไรก็แล้วแต่ขออนุญาตนะครับส่วนใหญ่นะครับเป็นเศรษฐีหุ้นจากการถือ VI นะ หรือไม่ก็เล่นรอบกลางที่เราเรียกว่ารอบเจ้าแต่เศรษฐีหุ้นไม่มีใครมาเล่นอะไรนะไหมครับ day trade นะ day trade เอาเป็นค่าน้ำร้อนน้ำชาแต่ถ้าเล่นเพื่อผลประกอบการหรือกำไรหรือพอร์ตโตๆนะเขาถืออย่าง VI นึกออกใช่ไหมครับถืออย่างคุณค่าเข้าใจยัง ถ้าเล่นรอบกลาง ก็เป็นคนวาง กำหนดราคาก็จะได้กำไรดังนั้นเศรษฐีหุ้นเมืองไทยนะครับเกิดจากการถือ VI กับเล่นรอบกลางไม่มีเศรษฐีอาภิมหาเศรษฐีหุ้นนะคนใดนะครับเติบโตหรือว่ากำลังอยู่นะครับเล่นด้วยความเป็น day trade นะ Day trade เป็นเรื่องของเจ้ามือแค่มีเงินทุนนะครับไม่กี่ร้อยล้านก็ขวาง bid ขวาง offer ปั่นหุ้นปั่นได้แล้วเห็นไหมเพราะหุ้นปั่นตัวเล็กๆนะครับทุนจดทะเบียนแค่ประมาณ 500-700 ล้านเท่านั้นเองนะดังนั้นเขาสามารถมีเงินไปอะไร ไปขวางไปอะไรต่างๆได้เลยนะนึกออกยัง พูดตรงๆ หุ้นแต่ละประเภทมันมี skill ของมันที่ต่างกันอีก ไม่ต้องอะไรมากหุ้นใหญ่อยู่โซนล่าง ราคาอยู่โซนล่างอันนี้เกริ่นไว้ก่อนนะหุ้นใหญ่ราคาต่ำราคาตกลงมาต้องเข้าซื้อ ถ้าปัจจัยมันดี พอใหญ่ที่มันลงมาราคาโซนล่างเพราะอะไรรู้ไหมเศรษฐกิจภัยพิบัติโรคระบาดการเมืองภาวะสงครามเข้าใจยัง อันนี้ต้องเข้าซื้อแต่ถ้าเป็นหุ้นเล็กโซนล่างแม่งปล่อยทิ้ง เข้าใจยังหุ้นเล็กราคาโซนล่างมันไม่มีใครเล่นอย่าไปฝืนเล่นแต่ถ้าหุ้นใหญ่ราคาโซนล่างต้องอะไร ต้องใส่แต่หุ้นใหญ่ราคาโซนบนต้องเฝ้าแต่ถ้าหุ้นเล็กโซนบนก็ต้องเฝ้า แต่หุ้นเล็กโซนล่างต้องตัดทิ้งเลยนะหุ้นปั่นนะครับไม่มีใครเล่นมันถึงได้อยู่โซนนั้นเข้าใจยัง ดังนั้นเห็นไหมเรายังต้องตีแผ่ว่าหุ้นแต่ละประเภทเป็นหุ้นใหญ่รอบสั้นรอบยาวหรือรอบกลาง เราก็ต้องมองให้ออกพวกนี้มันเป็นเทคนิคทั้งหมดมันจะมี detail ลึกเราต้องเจาะเป็นส่วนส่วนเพื่อเป็นการยัดความจำจนกลายเป็นความเข้าใจ อันนี้คือเทคนิคของโชคที่โชคถนัดที่สุดเลยนะ คำถามที่จะต้องเจอ จะซื้อขายหุ้นเวลาไหนได้บ้างเห็นไหม โชคบอกแล้วว่าเวลา3เวลาแรกเมื่อกี้ที่เราวิเคราะห์ไปเวลาของอะไรรู้ไหมเวลาของตัวพี่เองที่มีให้ต่อการเล่นหุ้นมันเป็นตัวกำหนดแนวทางการศึกษาหุ้นว่าพี่ควรจะเล่นหุ้นและศึกษาหุ้นด้วยแนวทางใดเข้าใจยังเวลาของตัวพี่เองเป็นตัวที่1กับเวลาที่2ที่เป็นตัวกำหนด เห็นไหม วันทำการตลาดหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์จะเปิดนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะ เวลาตรงนี้นะครับโชคเอาเวลาโดยหลักนะมันจะมีเวลาก่อนเปิดตลาดล่วงหน้าอีกนะ ช่วงเช้าเวลา 10 โมงถึงเที่ยงครึ่งใช้เวลา2ชั่วโมงครึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็ช่วงบ่ายการเปิดตลาดในช่วงบ่ายตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่ง ดังนั้นตรงเนี้ย มันเป็นเวลาของตลาดหลักทรัพย์อีก หมายความว่าอะไรไหมตอนนี้โชคพยายามจะอธิบายคำว่าเวลาที่ตัวกำหนดวิธีการเลือกแนวเล่นหุ้น ไม่ใช่ว่าไปถามเซียนไปถามกูรูว่าคุณจะต้องเล่นหุ้นด้วยเป็น VI คุณต้องเป็นเล่นหุ้นอย่างรอบอย่างเจ้าคุณจะต้องเล่นเป็น Day Trade ไม่ใช่ไปถามเขาเพราะเขายังไม่ได้รู้เลยว่าพี่มีเวลาพี่พร้อมที่จะเล่นหุ้นด้วยแนวทางใดกันแน่ต่างหาก ดังนั้นพี่ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าตัวพี่มีเวลาในการที่จะเล่นหุ้น เวลาช่วงใดและเวลาช่วงที่พี่บอกว่าพี่มีเวลาช่วงนี้ เวลาช่วงนี้ของพี่มันตรงกับเวลาทำการของตลาดหลักทรัพย์ไหม เพราะพี่จะซื้อขายได้ก็ต่อเมื่อครับที่พี่จะกดคำสั่งซื้อขายได้ไม่ใช่คำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะแต่เป็นคำสั่งซื้อขายสดนะครับมันต้องอยู่ในเวลานี้เท่านั้นถ้าเป็นช่วงเช้าคือ 10 โมงถึงเที่ยงครึ่ง หลังเที่ยงครึ่งก็จะปิดตลาดเช้าจะเปิดอีกทีก็ตอนบ่าย 2 โมงครึ่ง เราเรียกก็เปิดตลาดในช่วงบ่ายปิดอีกทีก็ 4 โมงครึ่ง เข้าใจยัง ดังนั้นนะครับเวลาที่พี่บอกว่าพี่พร้อมจะให้จะเรียนเล่นหุ้นหรือจะเล่นหุ้นได้มันอยู่ในช่วงนี้แต่เวลา ของตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเป็นสนามเราเรียกว่าสนามกีฬาหรือสนามแข่งอะ มันกำหนดไว้อย่างนี้แสดงว่าพี่ก็ต้องปรับจูนตัวพี่เองอีกให้ลงอะไร ให้ลงเวลากติกาของสนามที่เรียกว่าตลาดหลักทรัพย์เข้าใจยังดังนั้นเวลาที่2คือเวลาทำการหรือเปิดทำการของตลาดหลักทรัพย์ให้เกิดการซื้อขายมันก็มีการฟิกเวลาที่ตายตัว ดังนั้นเวลาตอนแรกที่พี่บอกว่าพี่พร้อมวันละ2ชั่วโมง3ชั่วโมงได้แต่ไอ้2-3ชั่วโมงของพี่มันอยู่เช้าบ่ายหรือมันอยู่เย็นกันแน่ตลาดหุ้นปิดพี่ก็ต้องถามตัวเองด้วยแสดงว่ากฎกติกาเวลาของสนามหรือตลาดหุ้นมันเป็นตัวกำหนดตายตัวแต่พี่ก็ต้องปรับจูนตัวเองในเวลาตัวเองให้เข้ากับเวลาตลาดหุ้นให้ได้เพราะถ้าพี่ปรับไม่ได้ พี่ก็ไม่สามารถซื้อขายหุ้นได้เพราะตลาดเปิดทำการจึงสามารถซื้อขายหุ้นได้เข้าใจไหม ดังนั้นเวลาทำการของตลาดหลักทรัพย์ก็คืออะไรกฎกติกามารยาทของสนามหรือตลาด เราเป็นผู้เล่น เราก็ต้องปรับตัวเองก็ไปให้ตรงกับตลาดเพราะถ้าตลาดยังไม่เปิดเราก็เข้าไม่ได้ถ้าตลาดปิดเราก็เข้าไม่ได้เราจะเข้าเล่นหุ้นได้ก็ต่อเมื่อตอนตลาดเปิดเปิดช่วงเช้าเปิดช่วงบ่ายเข้าใจแล้วหรือยังแสดงว่าเวลาที่สองที่มันจะเป็นตัวกรอง เวลาของพี่อีกทีหนึ่งก็คือเวลาตลาดเปิด นี่คือเวลาที่สองแล้วนะ ทุกคนเข้าใจข้อนี้ไหมโอเคนะครับตรงนี้พอเข้าใจอยู่นะครับผม โอเค ได้อยู่ครับผมเสียงชัดภาพชัดได้ นี่ไง โชคจะเริ่มเข้าเวลาที่3แล้วนะ ฟังตามโชค วันนี้ต้องตีแผ่ให้รู้3เวลาที่เป็นหลักสำคัญ มันจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าพี่จะเรียนหุ้นในแนวทางใด แล้วโชคจะสรุปให้ฟังว่าคนพร้อมกับไม่พร้อมควรเรียนหุ้นแนวทางใดจะสำลิดผลที่สุดด้วยแสดงว่า แนวทางที่โชคถนัดคือแนวทางที่โชคจะสอนและแนวทางที่โชคสอนเป็นแนวทางการเรียนรู้หุ้นที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนด้วยนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลย แนวทางการศึกษาหุ้นที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้ อันเนี้ยโชคกำลังจะพูดของ timing ของคำว่าหุ้นแต่ละตัวแล้วนะ ว่าหุ้นแต่ละตัวมีจังหวะหรือวัฏจักรของมัน ยาวกลางสั้นแค่ไหน รอบใหญ่ ดูนะครับ ดูนะแนวทางการศึกษาหุ้นที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้รอบใหญ่เป็นการศึกษาหุ้นที่เข้าซื้อแบบถือยาวเป็นปี นี่รอบใหญ่นะ รอบกลางเป็นการศึกษาหุ้นที่เข้าซื้อแบบถือยาวเป็นเดือน รอบสั้น เป็นการศึกษาหุ้นที่เข้าซื้อแบบถือยาวเป็นวัน แสดงว่าหุ้นแต่ละตัวมีวัฏจักรหรือรอบในการขึ้นลงของมันนะครับ ยาว กลางหรือไม่ก็สั้น หุ้นปั่นวัฏจักรของมันอยู่แค่วันสองวัน ฟอร์มตัวมานะวันสองวันปุ๊บนะครึ่งชั่วโมงรู้เรื่องราคาลากขึ้นไป 10-20% เลยนะแปลว่าลงทุน1ล้านบาทถ้าเข้าทันกับมันนะได้กำไรวันหนึ่งก็ 300,000 เลยก็ได้นะครับผมเข้าใจยังนี่คือรอบสั้น ดังนั้นนะถ้าเราพูดใหม่ก็คืออะไรไหมรอบใหญ่ VI รอบกลางพวกเล่นแนวโน้มขาขึ้นพวก run trend เหมือนที่โชคถนัดที่สุด รอบสั้นก็กลายเป็น day trade เห็นไหม เพราะทั้ง3แนวทางนี้ล้วนมีแก่นสำคัญที่จะต้องเรียนรู้เฉพาะด้าน ทั้งการวิเคราะห์ปัจจัยธุรกิจ การเรียนรู้เทคนิคต่างๆในแต่ละรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน ของรอบหุ้นที่ต้องการเข้าซื้อขายและยังรวมถึงความพร้อมของคนเห็นไหม ปัจจัยของหุ้นก็สำคัญแต่ปัจจัยของคนที่จะเล่นหุ้นก็สำคัญด้วยนะ ยังรวมไปถึงความพร้อมของคนทั้งความรู้เงินทุนเวลาจิตใจร่างกายอายุที่แตกต่างกันด้วยเข้าใจยัง แสดงว่าสิ่งที่พี่จะต้องรู้เลยนะครับ ฟังไว้ใหม่เลยนะ การที่พี่จะต้องรู้ตัวเองด้วย เวลาที่มีให้ของมันเป็นยังไงบ้างองค์ความรู้ที่เราเรียนมาเพียงพอไหม จิตใจ mindset ร่างกาย นึกออกใช่ไหมครับการวิเคราะห์เทคนิคต่างๆความคุ้นเคยเป็นยังไงบ้างเพราะส่วนใหญ่นะครับคนเล่นหุ้นเก่งๆทุกคนนะบางครั้งนะครับ บอกให้เทขายแม่งเสือกกดสั่งซื้อ เห็นไหม อารมณ์ไม่นิ่งสติหลุดเป็นไงบ้างเวลาลน ดังนั้นถึงได้บอกแล้วบางครั้งเลยต้องเทขายภายใน10วิต้องขายให้ได้เพราะถ้าขายไม่ได้ราคาก็ยิ่งร่วงอีกเห็นไหมมันก็มีอีกด้วยเหมือนกันนะ ดังนั้นถึงได้บอกไงว่าหลายๆอย่างนะครับมันต้องมีทั้งสติอารมณ์จิตใจที่แข็งแกร่งร่างกายที่แข็งแรงความรู้ที่แน่น นึกออกใช่ไหมครับเวลาที่พร้อมจะทุ่มเทกับมันได้และที่สำคัญ สำคัญที่สุดเลย